สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีกำลังอ่อนลงนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ในภาคต่างๆ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครพนม สกลนคร และขอนแก่นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จากกองอุ-จากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุ จากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรามารายงานเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนนะคะ ในภาคต่างๆ ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละเก้าสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ห้าสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ที่เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงา จังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ ภาคกลาง มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ยี่สิบหกจุดสาม มิลลิเมตร ที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สี่สิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สามสิบสี่จุดหก มิลลิเมตร ที่ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ และนี่เป็นการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า และการรายงานเกณฑ์ปริมาณน้ำฝนนะคะ สำหรับวันนี้พยากรณ์อากาศขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ